ท่าผีเสื้อให้เอา ฝ่าเท้าทั้งสองข้างนะครับ มาวางไว้ตรงกลางนะครับ เข้าหากัน แล้วก็ใช้มือนะครับ กดบริเวณหัวเข่าทั้งสองข้างนะครับ พยายาม กดให้รู้สึกตึงที่บริเวณขาหนีบนะครับ ถ้ารู้สึกว่าไม่ตึงเนี่ยให้เราขยับก้นเล็กน้อย แล้วก็ใช้มือกดลงไปนะครับ ให้ตึง ทีนี้ในบางคนนะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่ามือกดแล้วไม่ตึงเนี่ยให้ใช้การก้มตัวเล็กน้อยนะครับ จนกว่าจะรู้สึกตึงแล้วก็ค้างไว้นับ1ถึง10นะครับ แบบนี้นะครับ ก็เราก็นับ1ถึง10นับเป็น1รอบนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเพื่อคลายนะครับ เสร็จแล้วก็ทำซ้ำนะครับ นับ1ถึง10เราจะทำประมาณ 3-5 รอบนะครับ ทีนี้มีบางคนนะครับที่อาจจะทรงตัวเหมือนแบบ จะล้มอะครับ ก็เราก็อาจจะใช้การพิงผนังช่วยนะครับ เพื่อกันล้ม เราก็ขยับตัวไปที่ผนัง ให้พยายามให้ด้านหลังหรือก้นเนี่ยพยายามชิดกับกำแพงไว้นะครับ แล้วเราก็ ขยับฝ่าเท้าเราเข้ามาตรงกลาง ใช้มือกด ที่เข่าทั้งสองข้างนะครับ จนกว่าจะรู้สึกตึงที่ขาหนีบ ถ้าเกิดว่าไม่ตึงเราก็ใช้การก้มช่วยนะครับ ทีนี้ในบางคนที่ บริเวณขาหนีบค่อนข้างตึงมากเนี่ยก็อาจจะทำได้ในลักษณะที่ทำได้แค่นี้นะครับ เข่าก็ให้เราใช้ถ้าใช้มือกดเนี่ยบางทีแรงมือไม่พอ ก็ใช้ศอกก็ได้ครับ กดลงไปให้รู้สึกว่าตึงนะครับ หรือว่าใช้การก้มตัวช่วยอีกนิดนึงนะครับ หรือว่าถ้ายังไม่สามารถทำได้เนี่ยก็แนะนำว่าอาจจะมีผู้ช่วยนะครับ ก็คือให้คนผู้ช่วยเนี่ยมากด บริเวณเข่าเราลงไปนะครับ ก็จะช่วยทำให้บริเวณขาหนีบของเราเนี่ยตึงขึ้น ทำซ้ำประมาณ 3-5 รอบนะครับ วิธีการหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าท่าผีเสื้อกระพือปีกนะครับ วิธีการทำก็คือเราอาจจะจับตรงบริเวณ ฝ่าเท้าเรานะครับ แล้วก็ใช้วิธีการขยับตรงเข่าตรงขานะครับ คล้ายๆกระพือปีกนะครับ ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ ก็จะช่วยลดอาการตึงที่ขาหนีบได้เหมือนกันนะครับ